สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ สามแปด นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้าย งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ชุด สามตัวเนาะค่ะ ปู่ให้ สี่เก้าหก นะคะ คันตัดก็จะได้ สี่หกหกสี่ นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าปู่บ่ได้ตัดให้นะคะ ล่างปู่ให้ หนึ่งเก้า มา เก้าหนึ่ง นะคะ มื้อนี้นะคะก็จะพามาถาม ปู่นำว่าลูกสาวปู่ให้มาหรือยังนะคะคุณผู้ชม เอา มาหอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
สามกับแปดสาม ห้าสาม
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะนะครับวันนี้ วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะปูเนาะ อ่านะครับมื้ออื่นก็ จะเข้าพรรษาบ่เฮ้ย อ่า
แม่นค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันพระท่านผู้ชมเอาพาเดินทางมาหาปูสามแปดพี่น้องมาเนี่ยนะครับมาหาปูแล้ว นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นี่ครับ งวดที่ผ่านมาปู ชุดนี่ถ้าตัดกับสี่หกตรงๆนะปูเนาะ โค้งสุดท้ายนะครับปูเน้นให้สี่เก้าหกชุดบนนะครับครบบนปูกับมาสี่กับหกพี่น้องล่างมาตัวร่องได้อพี่น้องเด้อนะครับ มาตัวกลับนะครับปูให้เน้นสองแปดสองเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวร่อง มา มาตัวกลับมาเก้าหนึ่งท่านผู้ชม แล้วก็สองตัวมาตัวนะครับชุดบนปูก็เน้นให้ ศูนย์กับหกอันนี้สูตรสองตัวมาตัวบนนะครับมาหกพี่น้อง อันนี้แล้วก็ ลูกสาวปู่สามแปดทำชมเล็กเด่นเล็กวิ่งนะครับสองกับห้าสองไปหลักร้อย นะครับอ่าถือว่าเดินดีนะครับ เอามือนี้มาให้ปูย้ำให้ ชุดบนตัวใดปู ครับอ่า
โอ้โหนะ
ครับครบบนตัวใดปู
ก็บน
เลยพี่น้องเด้อ นะครับครบบนงวดที่ผ่านมามาสี่กับหกนะปูเนาะเออมาสี่กับหกเพราะว่าสองสองบ่มีนะครับสี่กับหกมาอยู่ งวดนี้ห้าหกเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสองบ่ปูครับ
แม่น
เน้นคู่ใดปูชุดบน
ผู้บน
ครับชุดบนนี้เน้น เน้นตัวใดปู
มักห้า
หายปู
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด โอ้
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด
แล้วก็สองตัวใดปูตัดตัวใด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลย
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
นั่น
ครับ ยังเป็นตัวเก่า
ตัวเก่า
เน้นให้คู่เดียวนี่บ่ปู
คู่เดียวก็เอาศูนย์แปดไปนำเนี่ย
ศูนย์แปดน้ำบ่ปู
แม่น
อืม
ห้าศูนย์แปดนำ
ครับ ห้าศูนย์แปดน้ำ
เนี่ย
อ่าแล้วก็ศูนย์แปดน้ำ
เออ
อ่าเป็นตัวร่องบ่ปูตัวนี้
ตัวร่อง
ตัวร่อง ตาวเน้นคักๆคือหาเจ็ดศูนย์
แม่น
อ่ามาหามาหาปูตองวดปูให้หาเจ็ดศูนย์ อ่า ปู คือไอ้งวดที่แล้วนี่ที่ปูเน้นให้มาหาปูโค้งสุดท้ายนี่สี่เก้าหกเนาะปูเนาะ เออถ้าตัดก็ได้สี่หกตรงๆอยู่เด้ อ่า
หลักร้อยมั้ยบ่หัก
หลักร้อยพี่น้องหลักร้อยนี่งวดที่แล้วปูให้ตัวเดียวคือสี่แต่ว่าผันมาสองงวดที่แล้วลงให้บ่เขา แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้ห้ากับเจ็ดได้พี่น้องเด้ออ่าห้ากับเจ็ดปูเน้นที่หา
เอาหา
อ่าเอาหา ปูให้หาเจ็ดศูนย์ มือนี้ตัวร่องคือหาศูนย์แปดบ่ปู
เออหาศูนย์แปด
หาศูนย์แปดติปู โอ้
นี่ส่วนนี้ละ
ชุดล่างติปูบัดนี้ชุดล่าง งวดที่แล้วล่างปูแม่นเด้อมาตกกลับซื่อๆพี่น้องเนาะปู <laughs> มาตัวร่องปูเป็นเน้นแต่สองแปดสองเก้า ชุดล่างตัวเก้าบ่ปู อ่า
หาสาม
ลูกสาวบ่ปู
แม่นหาสามก็แปดสาม
หาสามกับแปดสาม
แม่น
ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดปูเพิ่นบอกบ่
วิ่งนะวิ่งหานี่แหละ
วิ่งหา เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่งลูกสาวปูนะครับวิ่งห้า จับควรจับกูให้ตัวใดก็ปู
หาสามก็แปดสาม
ห้าสามกับแปดสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าวิ่งวิ่งหาตัวเดียวเนาะปู
เออวิ่งหา
วิ่งห้าตัวเดียวนะครับแต่ว่าเพิ่นจับให้มีห้าสาม กับแปดสาม สองคู่นี้เด่นซ้ำกันบ่ปู
เออซ้ำกัน
อ่าเอาพี่น้องนะครับผู้ใดรอ อ่าเลขวิ่งลูกสาวปูก็ถือว่าแม่นอยู่เพิ่นจับคู่ให้คือ ห้าสามกับแปดสามแม่นบ่ปู
แม่น
ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้หาตัวมาใส่หาเลย อ่านะเพิ่นให้แค่คู่หนึ่งหรือสองคู่ทุกงวด อ่า เดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อ่าเลขลูกสาวปูสามแปด ชุดล่างตัวได้ปูของปูเอา อ่าให้ปูย้ำให้อีกที่พี่น้อง อ่าหาได้ไปหาลอตเตอรี่ ชุดบนหาเจ็ดศูนย์นะปูนะ
เออ
อ่าแล้วก็ปูมามือนี่ปูให้ห้าศูนย์แปดตัวรองแล้วก็ศูนย์แปดนะครับชุดเน้นกับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าชุดบนหาเจ็ดศูนย์ตัวรองคือห้าศูนย์แปด นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ได้ได้พี่น้องได้สามตัวเนี่ยนะครับ หามาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ เอาให้ปูย้ำชุดล่างให้ปู ยังคือเก่าบ่ปูหาให้กันบ่ปู
หาหาคือก่อน
ครับ อืม
หา
เน้นคักๆคู่ใดปู
มันคือมันเขาเรียกมันอีหลีหาสาม
ห้าสามที่ปู
แบบนี้เลย
ครับ
ห้าสาม
ห้าที่ปู อ่านี่พี่น้อง นะครับ ล่างของปูกระเด็นหาได้อพี่น้องเด้อ
ห้าสาม
ของปูนี่มีหา หลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามบ่ปู
เออนั่นแหละ
ครับ
มันจะเป็นห้าสามของมัน
หาของปูก็วิ่งหา
เออหาเนี่ย
ของปูก็ให้หาสามนี่ปู
นั่นแหละหา
อ่า
จุดนี้ละ
ครับ
ห้าสามนี่ละ
หาสาม
เออ
เน้นหาสามบ่ปู
แม่นละแม่นห้าสาม
เอา ปู นี่เอาท่านผู้ชม นะครับนี่ที่ปูให้ที่มาหาปูตองวดครบบนนะครับนี่ครบบนห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เพิ่มพี่น้องหาศูนย์แปดมันมาปู
แม่น
หาศูนย์แปดศูนย์แปด อ่ะเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
เออแม่น
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม ปูเลยว่าหาสามด้วยพี่น้องได้อชุดล่าง
ลง
หลักหน่วยลงที่สาม
ลงสามตัวห้าก่อนลงหนึ่งตัว
อ่าก็เลยมั่นใจหาสาม
แม่นละนี่ก็ทุนหกลงตัวลงสองตัวมันส้นตัวเดียว
อ่า ครับ มั่นใจหลักหน่วยสาม
แม่นละ
ถ้าหลักสิบตัวใดปูหลักสิบล่าง
ห้าคือก่อนนะ
หาคือเก่าขันหาบ่มาจะเป็นหยังปู
ห้า ห้านี่แหละ
หาเอาท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อปู่สามแปด สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเปลี่ยนแนวทาง หามาคาชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆครับ
เดี๋ยวไปมักก็ ได้ลักสิบแบบบ่ทันพิจารณาปูบ่มัก
ครับ
ปูมามักลังหามันมาส่วนหาเนี่ย
มาหา อืม
นี่ลักสิบเด้ลักสิบลังเด้
สี่กับหา
ลักสิบบนเด่นนี่เด้อ
อ๋อหลักสิบบน
เออนี่ดินี่นะแม่นบัดทุกงวดเลย
ครับ อืม
สองตัว บางหันก็ดีเด้
สี่
สี่
เอาตอนวันนี้ปูขึ้นจับให้เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด
มันบ่เข้า
โอ้ <laughs> มันบ่เข้ากันกับศูนย์นั่น
บ่เข้ากันกับสูตรนั้น อืม
อ้าวท่านผู้ชมหน้าผม
สูตรนี้ก็บ่ผิดจักเที่ย
ครับ
มาลักสิบแท้เลย
อ่า ครับปู อ่า
นี่เดี๋ยวบางหันก็ที่
ครับ
นี่ห้าก้อนก็นี่นี่เด้
อ่า
เก้า
ครับ
กับสองนี่ก็ห้าห้าสอง
ครับปู
นี่ก็ศูนย์
ครับ
เห็นบ้าง ศูนย์เก้าบ่ผิดจักเที่ยนี่ลักสิบเด้อนี่ได้ไผมักก็จับเอาหาจับเอาเลย
เอา ครับปูครับ ครับ
คันมักศูนย์นี่บ้านี่ นี่สี่กับห้าลักสิบมัน
ครับปู
บนบนอย่างเดียวเลย
ท่านผู้ชมนับครบบน นับครบบนห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับหลักร้อยห้ากับเจ็ดได้พี่น้องได้อผู้ใดมักหลักร้อยนะครับที่ปูไห่ตองวดคือหาเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับคู่เดียวนะครับหางเดียวคือหาเจ็ดศูนย์ นะครับมามันนี่ปูไห่ตัวรองคือหาศูนย์แปดอยู่ในชุดมาครบบนนี่เลยพี่น้องนะครับตัวรองคือศูนย์แปด นะครับวิ่งล่างห้า นะครับหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามมามันนี่ปูเน้นให้หาสาม นะครับ นะครับไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวปู่สามแปดพี่น้อง สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่งห้า นะครับปูว่าเพิ่นให้มาหาสามกับแปดสามมันบ่ปู หาสามกับแปดสามอ่า นับกับตรงกันกับของปูพี่น้องนะ ของปูกะ หาสามเน้นหาสามเลยบ่ปู
แม่นแม่น
แต่ว่าชุดล่างนี่มั่นใจหาคือกันบ่ปู
เออมันใจหาเนี่ย
โอ้ นะห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
ลักลอยลักลอยก็มักหาเด้อ
หลักร้อยก็หลักร้อยกับหาปูว่าเน้นหาได้พี่น้องเด้อ หลักร้อยนี่ปูว่าเน้นห้า อืม มาครบบนห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองจับเอาได้อท่านผู้ชมได้อถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้ นะครับ อ่า นะครับอันนี้แคปหน้าจอพี่น้องนับชุดล่างหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามหาลอตเตอรี่ไว้เลยตัวร่องนี่ก็หาไว้
ซุ่มนี่มักสูตรนี่ก็นี่เด้อ
อ่า ครับ
สิบสิบหน่วยเด้อนี่นะ
ครับ
นี่ก็บ่ผิดจักเที่ยอีก
สูตรนี้เนาะปูอ่าปูมีหลายสูตร
สูตรบน มันหลายสูตรอยู่
อ่าครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ
นี่เด้อ หักกว้างกันนี่สี่หก
ครับ อันนี้ลูกสาวปู่สามแปดพี่น้องวิ่งห้าตัวเดียว ของเพิ่นจะเน้นบนบ่ปู
แม่น
อ่าเน้นบนนะครับหาสามแปดสาม
บนบนล่างนะมันว่าบนล่างนี่
บนล่าง
เออมันว่าบนล่าง
กันล่างไว้นํ
นี่นี่ตัวนี้มันมักคูณ
มาคู่นี่
มันมักหาสาม
มาหาสาม
แม่นละ
อืมใส่ปู เพิ่นมาคู่ใดกับปู
นี่มักคูณ
มาคู่นี่
ห้าสาม
อืม ปูก็เลยเน้นเน้นหาสามเพื่อกัน
นั่นแหละเออมันเข้ากันมันตรงกัน
มันตรงกัน เข้ากัน
ตัวนี้ร่องมันว่าร่อง
แปดสามตัวร่องอ้าวท่านผู้ชมนะครับ ปูชุดบนมาคักๆตัวใดกับปู
สูตรบนผู้ก็มักหาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่นะ
หาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
ชุดล่างเลยปู
สูตรล่างก็ห้าสามนี่แหละ
หาสามนะครับปูมาขาได้พี่น้องเด้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเอาพูดละพี่น้องใกล้ๆจังจะมาหาปูอีกนะครับ อ่า
นี่ซุ่มบ่ให้เขาเจ้าเบิ่งแน่นมัก
ครับ
สิบหน่วยสิบหน่วย
อ่า
พิจารณานี่ก็ได้
สูตรบนบ่ปู
เก้าตัวเออบน
อืมแต่มันคนละบ่ตรงกันที่ปูเนี่ย
มันนั่นแหละนี่
เพราะว่าสูตรเขาบนปูอีกสูตรบ่มีเก่า
บ่นั่นแหละนี่มันผู้บ่มัก
อ่า
<laughs> มันบ่เข้ากันนี่
<laughs> มีหลายสูตรนะปูนะ
มันหลายสูตร
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับเบ้าเท่ากับ
ถึงที่ดีเด้นะคู่งวดเด้นี่ก็ได้เก้าตัวนี่คู่งวดเด้
ครับปู ครับ ครับ เอากราบขอบบุญขอบ
เห็นบ่ นี่
หน่วยอันนี้ซิปปะปูเนี่ย
เออสิบนี่เดี๋ยวนี่
หกหนึ่งสาม
เดี๋ยวนี่นี่นี่สองหนึ่งนี่เห็นบ่นี่บอกมา
ครับ อ่า
นี่ก็สี่สามเห็นบ่นี่นะ
เอาพี่น้อง
นี่นี่
ผู้ใดอยากได้สูตรนี่
สูตรนี่
จดเอาพี่น้องหลักสิบบนหกหนึ่งสาม
นี่ เออ
หลักหน่วยเก้าศูนย์สี่ปูว่าสูตรนี้เขาเขาดี
เออนี่นี่ เขาคู่งวดอันนี้ก็ได้
ได้จะคู่กับปูเนี่ย
นี่
จับได้จะคู่
นี่เก้าตัวเก้าคู่
เก้าคู่
เออนี่บ่ผิดจักเที่ยนี่ก็
หลักสิบหกหนึ่งสามหลักหน่วยเก้าศูนย์สี่เอา
เห็นบ่มาหันนี่มันออกมานี่เลย
ครับ
นี่สี่หกนี่เห็นบ่
ครับปู
สี่หกนี่ก็เก้า
อ่า อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนี่พี่น้องเด้อ
มันหลายสูตรเลย
นะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม อ่ามื้ออื่นก็เป็นวันพระนะปูเนาะ ครับผม นะครับที่แฟนคลับทั้งสองทุกท่านได้พี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานให้เฮงให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อันสองตัวเลยหลายสูตรบ่เข้ากันนี่วะ
สาธุค่ะให้โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
คู่งวดเลย